ผู้หญิงจะไม่เนียนคาดเลือกก็ลุยเลยกับผู้หญิงแต่แรก ชวนดูรูเป้โอ้ไม่จริงอะนะ นี่ก็คนยิ่งทำไมก่อนแต่งงานแล้วพวกไปไหนก็เขาเงียบเลยละ เขาตื้อว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องน่าอาย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะมาพูดในตีตราตานาชน แต่ผู้หญิงทำไมนี่กันแต่งงานแล้วกำก็ถึงพวกไม่แพ้นะก็ยัดไปมันเววคุณเนี่ย ในบัตรที่คนกันเนี่ย ชวนจูรูเป้โอ้ไม่จริงอะนะ นุ่ยลองสังเกตเลย คนทำไมนี่คนทำไมก่อนคาดเลือกกัน เข้าใจไหม คนแหล่นังก็ไม่เหมือนกัน ในได้ตัวแหล่นังไม่ตา อืมไม่ว่าคนแหล่นังเดี๋ยวนี้เมาแต่แรกไม่เมา ไม่จ่าย คนแหล่นังก็เหมือนกันในสมัยก่อนตานั่งแต่เล่นหลึงหลึงล่นล่น เล่งโดเล่งยี่แบบนี้ ก็ไม่เล่ เขาถือว่านั่งอุบาท โจโจเรนเรน เต้ ก็ไม่เล่ เดี๋ยวนี้แม่เอ้ย เรียกไม่ตันออกรูที่นู้ ออกโดได้แล้ว นั่นมู่เลย การเลือกกัน ผู้หญิงก็เหมือนกันการเลือกกัน ผู้หญิงทำไมก่อนแต่งงานแล้วแต่ว่าพวกก็ไม่ไรก็ก็เงียบเลย กันนี้นุยรู้ไหมว่าในสมัยก่อน คนเราหลังจากที่แต่งงานกันแล้ว ผู้หญิงทำไมเนียนคาดเลือกกันลุยเลยกับผู้หญิงแต่แรก ชวนดูรูเป้โอ้ไม่จริงอะนะ นี่ก็คนยิ่งทำไมก่อนแต่งงานแล้วพวกไปไหนก็เขาเงียบเลยละ เขาตื้อว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องน่าอาย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะมาพูดในตีตราตานาชน แต่ผู้หญิงทำไมนี่กันแต่งงานแล้วกำก็ถึงพวกไม่แพ้นะก็ยัดไปมันเววคุณเนี่ย ในบัตรที่คนกันเนี่ย ชวนจูรูเป้โอ้ไม่จริงอะนะ นุ่ยลองสังเกตเลย คนทำไมนี่คนทำไมก่อนคาดเลือกกัน เข้าใจไหม คนแหล่นังก็ไม่เหมือนกัน ในได้ตัวแหล่นังไม่ตา อืมไม่ว่าคนแหล่นังเดี๋ยวนี้เมาแต่แรกไม่เมา ไม่จ่าย คนแหล่นังก็เหมือนกันในสมัยก่อนตานั่งแต่เล่นหลึงหลึงล่นล่น เล่งโดเล่งยี่แบบนี้ ก็ไม่เล่ เขาถือว่านั่งอุบาท โจโจเรนเรน เต้ ก็ไม่เล่ เดี๋ยวนี้แม่เอ้ย เรียกไม่ตันออกรูที่นู้ ออกโดได้แล้ว นั่นมู่เลย การเลือกกัน ผู้หญิงก็เหมือนกันการเลือกกัน ผู้หญิงทำไมก่อนแต่งงานแล้วแต่ว่าพวกก็ไม่ไรก็เขาเงียบเลย คณีนุยโรไม้ว่าในสมัยก่อน คนเราหลังจากที่แต่งงานกันแล้ว มีการเลี้ยงราชเลี้ยงม่อนกันแล้ว อันนี้การเลี้ยงราชเลี้ยงม่อนก็นอนกันคนละข้าง เราเข้าใจแล้วจริงกันเลย คณีนุยเห็นไหมเด็กสมัยก่อนที่เขามีงานวัด วัดจะตอดป้าป้าวัดจะตอดกระติ้นวัดจะยกขันมากปลาต้มในสมัยก่อน หรือวัดจะทำอะไรก็ตามในวัด คณะกรรมการวัดถึงเป็นโยมอุปถากก็คิดห้าเงินเข้าวัด แต่คนแต่แรกก็ไม่ห้าแบบตาโหลก็ไม่บุ่มบาม เหมือนมันเดี๋ยวนี้ คนเดี๋ยวนี้ถ้าเอาดีกามาแจกมึงใบหนึ่งนายนู่นนุยไอ้นุยมึงต้องพาดีกาไปวัดกูนะ เจ็ดแม่ไม่ได้เบอร์อย่าไปนะ อันคนเดี๋ยวนี้ คนแต่แรกไม่เลยก็ไม่ทำบุ่มบาม ก็ห้าเก้าวัดก้าเว็บนามโสไซ ที่นิดก็ก็ให้มันได้เป็นแบบนั้น คราวนี้ในสมัยก่อนก็จะมีการตายปัญหากันเลยในวัดงานวัดนั้น เขาเขียนปัญหาในด้านไป แล้ว กระดาษคำตอบมันก็เขียนติดใส่กระดาษนี้ไปในมุมด้านไป แล้วเขาใกล้บัตรเลย เขาใกล้บัตรบัตรละ บัตรละบาท ในสมัยก่อน ก็ เขาใกล้ที่ที่ใบ ที่ที่บาท คราวนี้ในสมัยก่อนถ้าที่ที่ใบที่ที่บาทใครตอบถูกก็เขาจะให้รางวัลบุหรี่ซองหนึ่ง เด็กทำไมบุหรี่ถ้าเม็ดซองหนึ่งที่บาทดู ไก่โตก็เขาให้รางวัลบุหรี่ซองหนึ่ง เป็นเสียเงินเป็นที่บาทแล้วก็ให้วัดเสียสามสิบหกบาท คราวนี้ถ้าตอบถูกคนหนึ่งก็ได้ซองหนึ่ง ถ้าตอบถูกสองคน เขาก็แบ่งให้คนครึ่งซอง ถ้าตอบถูกสิบคน ก็แบ่งให้คนละสองมวน ถ้าตอบถูกยี่สิบ ก็แบ่งคนละมวน ถ้าตอบถูกตั้งสี่สิบก็เขาให้จีกเนียดปันกัน แต่จุดประสงค์ก็เพื่ออย่างอื่นเข้าวัด ทีนี้ปัญหาที่เขาเขาตายก็เขาตายเขาเขาง่ายหาย อาจารย์เจนก็จะเขียนตายคำตามว่ากลัวอะไรเอ่ยที่คนชอบ คราวนี้หลังคนก็ตอบว่ากล้วยเลย หลังคนว่ากล้วยก้อย หลังคนว่ากล้วยเล็บมือนาง หลังคนว่ากล้วยดมเช้าหลังคนว่ากล้วยอ้อม คนตอบกันเลยฮะ แต่ไปเอาคำตอบที่มุมด้านปลายมาพึ่งออกแล้วก็ปรากฏว่าเป็นกล้วยทุก เพราะจำใจกล้วยเหยียดแม่ไม่ก็แกไม่เคยชอบ เขากินกล้วยทุกไป ตอนนี้คำตามบางเขาตามเรื่องเบาเศร้าอ่ะนุ่มเศร้า หลังจากแต่งงานกันแล้ว เรื่องรัดเรื่องม้อนกันแล้ว ทำอะไรกันก่อนเอ่ย คราวนี้เวลาคำตามเวลาคำตอบนี่ก็จะอ่านต่างด้านไฟเลย ต่างเครื่องก็ย้ายเที่ยง นายนู่นนุยตอบว่าปรื้อนายเตงตอบว่าปรื้อเขาอ่านคนได้ยินกันต่างวัด คราวนี้หลังคนก็ถือว่าเบี้ยบาท เห็นไหมกูตอบไปโอ้กันต่างวัดพี่วะ หลังคนก็ตอบว่ากัน เรื่องรัดอย่างม้อนกันแล้วก็แยกกันก่อน แต่ว่าหลังจากที่เราคำตอบจากด้านปลายมาพึ่งออกเลยแล้วก็ปรากฏว่าทำเยี่ยมกันก่อน ตกลงทำเยี่ยมทำเยี่ยมเลยคือสมัยก่อนไม่เห็นเลย <coughs> เรื่องรัดอย่างม้อนก็นอนคนละข้างก็ตั้งกันน้ำไปตรงกลาง ทีนุ่มเจ้าทำไมก่อนแต่ก็ตั้งกันน้ำไปตรงกลางมึงตั้งใจแต่นอนนอนเล่ตาปี้อยู่กับคนตากันน้ำเป็นเดือนเดือน นอนเล่เปรตอยู่นะ ก้อยใจก็ไม่รู้ดุกดิกก้อยยิ่งก็ไม่รู้เว้ยเว้ย ถ้าก้อยยิ่งเว้ยเว้ยน้ำอกโบใจว่าถ้าอีเต้านี้อาจขึ้นแล้ว เห็นน้ำเปลือแล้ว ก้อยใจก็ไม่รู้เว้ยเว้ยถ้าถ้าน้ำอกผู้ยิ่งว่าหญ้าจกบุ่มบาม ขนอนเลตาพี่คือคนตากันเป็นเดือนเดือน ถ้าคนตาไม่หลักยกออกในกลางวัน หรือว่าแมวไม่กลุ่มนู้นน้ำออกในกลางวันกันนอนเปรตกันอยู่ปานนั้นและเป็นเดือนเดือน อันนุ่มเจ้าจะไม่ก่อน นุ่มเจ้าจะไม่นี่เหยียดแม่อย่าใส่กั้นไปกลวยใส่ตุ่มไป คนเท้าไม่ตัดรับเหยียดแม่มันลางเลยกลึงตุ้มเลย ทูทูรูเป็นอ๋อไม่จริงอะไรม่อมจำเรียกเลย แต่งานก็เรียกว่าเรียกคืนพวกไม่อัดวันนี้วิวก็เลย แต่แต่ก็ก็เวียบเลย เขาถือว่าเรื่องวันนี้เรื่องน่าอายเรื่องนี้ต้องมาเล่นหรือทำท่ากลางสาธารณชน ชวนรู้เป็นโอ้มาจริงนะ ทีนี้ลูกคันชิต ครับเสด็จพ่อ ปกติแล้วผัวเมียที่ก็แต่งงานกันใหม่ๆนี่ลูก ภาษาคนมีเงิน ลูกไม่คิดจะพาเมียไปงานนิมนต์ที่ไหนมั่งเหรอลูก จริงดินะหม่อมพี่คันชิต พี่ไม่คิดจะพาเมียพี่มานิมูลเลยคะ ฉัน ฉันไม่งานกับเธอ เธอไปงานเอาเองหมดเรื่อง คนเดียวฉันงานได้เหรอ ฉันต้องงานกับผัวฉันสิ แต่ว่าฉันไม่งานกับเธอ ไอ้ไรเราจริงคำงานนิมนต์ กูรู้สึกว่าคำนี้เพิ่งจะบ้านกันในรู้กูครั้งนี้เป็นครั้งแรก ไอ้ไรที่งานนิมนต์งานนิมนต์ คำว่าฮันนีมูนนี่หมายถึงว่าพวกเมียที่เขาแต่งงานกันไม่ไม่เลยเขาก็ไปหาพากันไปฮันนีมูนกันนั่นแหละ อันนี้ฮันนีมูนนั่นได้เลย ไปเก็บข้าวจางหรือว่าไปโล่นก หรือว่าไปทำเย็นแมมเลย หรือว่าไปเล่นเก่ง ฮะ ก็แต่งงานก็ไม่ไม่ก็ก็ไปฮันนีมูนกันนั่นเลย ฮันนีมูนฮันนีมูนนี่หมายถึงอะไร เอ๊ะ โลนก ทำไมเลยเก็บข้าวจาง เล่นฝ่ายโชดกับนั่งยูน นี่ทำไมเลย ลำบากเหยียดแม่มโปคลุยไอ้คอยควักนี่ คำว่าไปฮันนีมูนนี่หมายถึงว่าพวกเมียที่เขาแต่งงานกันแล้วใจอยู่นะ <coughs> เขาก็ไปฮันนีมูนกัน กันนี้คนมีเงินมันยังเจ้ากว่าใจกันจิตนี่ก็พิมพ์เบียร์ได้เอง เขาก็จะพาเมียไปฮันนีมูนในต่างประเทศ ก็ไปยังงานงอนคงเกาลูนมาเก๊า ไปงานกันญี่ปุ่น ไปงานกันสหรัฐ อันคนมีเงินกันนี้คนที่มีเงินน้อยมาแต่อันก็งานกันในประเทศไปงานเตรียม บางแสนบางปูพัทยาศรีราชาจากอำหัวหิน คนที่มีเงินน้อยมาแต่อันเราก็ ไปงานกันเตรียม นคร เตรียมเดรมิต ทีนี้ที่มีเงินน้อยแต่อันก็มีไปงานกันเตรียมบูรพา กันนี้คนมีไม่เงินเหมือนเรานี่ก็งานกันทำ ชายปลวก งานกันทำในโลกโถไตด้น งานกันทำน้ำรางก็ งานกันในป่าสังอะไรแบบนั้น ก็ว่าไปฮันนีมูนไปใจมันเหยียดดีแม่ คือว่า คือว่าเป็นไป ไปในน้ำรางก็นี้ฮันนีมูน โอ้อยากก่อนเลย คือ คือเหยียดแม่มได้ ไอ้โน่นเลย คือว่าพวกเมียเด็กเขาแต่งงานกันไม่ไม่แต่งแล้วก็เขาไปงานนีมูนกันนั่นเลยอ่ะ ก็ใช่ไหมฮะ อันนี้ฮันนีมูนนั่นเลย พร้อมกับแม่มึงที่เกิดมึงมาเขาเข้างานนีมูนกันเลย ที่ได้เกิดมา เขาอยากเออ ทำได้รู้ไปเลย ชาติเว้นแต่โอ้ คนเดียวฉันนันได้เลยค่ะ ก็ หันไม่ได้ก็ชวนเท่งดิ เออได้ไม่มีปัญหา กูก็ไปถ้างันเหมือนมึงว่า กูไม่ปักแก่งเคยนี่ เออก็กระติ่งขวดเดียวนี่ เดี๋ยวงันกันเละ ถ้าคนอื่นฉันหันได้เลยก็ฉันต้องงันกับผัวฉันสิ แต่ว่าฉันไม่หันกับเธอ ไม่หันหรอก ไปหันเองสิ พี่เขาเรื่อง เสด็จพ่อไปคะอ้าว ก็มีอะไรปรึกษากันเองที่ลูกฮะ ผัวเมียนี่ ปรึกษากันให้ถูกเรื่อง คันชิดมานี้ที่ลูก ครับเด็จพ่อ คิดกันเองว่าลูกจะไปงานที่ไหนนะ พ่อให้เวลาลูกพาเมียเที่ยวสามเดือน หลังจากนั้นก็กลับมารับราชการแผ่นดินแทนพ่อ พ่อนี่แก่มากแล้ว หูตาก็ไม่ว่องไม่ไว การว่าราชการแผ่นดินก็ไม่กระจับกระเฉงเหมือนอย่างเมื่อก่อนแล้ว พ่อจะมอบอำนาจต่างๆให้ลูกหลังจากสามเดือนแล้วจะพาเมียไปงานนิมนต์ที่ไหนก็คิดกันเองนะตะวันบ่ายแล้วพ่อกลับไปพักผ่อนแล้วนะ แม่ก็กลับไปก่อนนะคิดกันเองอ่ะ หม่อมพี่กันชิด อืม พี่จะพาเมียไปงานนิมนต์ที่ไหนคะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่งานกับเธอ เธอไปงานเอาเองสิ มานี่ ก็นุ้นด้วย ว่าหรือไม่เรากับม่อม นี่เต้ง ครับผม เต้งหนูอยู่กับพี่กันชิดมานานแล้วนะครับ ผมอยู่มาตั้งแต่เจ้าขวาใจกันจริงอย่างเล็กๆกับจนเดี๋ยวนี้แกใหญ่ได้เมียแล้ว คุณน่าจะรู้ดีนะพี่กันชิดแกเป็นคนยังไง ครับ ไอ้ใจในพุ่มแกผมไม่รู้กี่ก็แต่ว่าจิตใจของแกผมยอมจะทราบดี เจ้าฟ้าชายกันชิดเป็นยังไง คือเจ้าใจกันชิดแกเป็นคนที่ไม่เหมือนใครเลยก็ไม่เคยเหมือนแบบนั้น หมายความว่ายังไง หมายความว่าแกขี้ทำอะไรกลางล่าง ถ้าสมมติว่าแกเหนื่อยแกขี้บอกว่าแกอิ่มเร็ว ถ้าแกอิ่มเร็วแกบอกว่าแกเหนื่อยแบบนั้น คือถ้าแกจบก้าวก้าวก็แกบอกว่าดำจบดำจบ ถ้าจบดำก็จบก้าวแบบนั้นเนี่ย หมายความว่ายังไงก็หมายความว่าเหมือนกับ เล็กเดียวแกบอกเตือนว่าฉันไม่งานกับเธออันจะได้ของแกเต็มใจไปงานกับเธอเลย คุณรู้ได้ยังไงไม่รู้หรือบอกผมอยู่เองเดียวกัน เรียกแต่ว่านี่แกยังคุยกับผมว่าเต้งเอ้ย ตอบโรคเนี่ย ฉันจะพาเมียฉันบินไปงานในมูลที่ญี่ปุ่น เต้งไปด้วยนะ ฉันในบุ๊ก โรงแรมไว้สามห้องแล้ว เราไปสองคนทำไมถึงสามห้องล่ะคะ อันไม่ได้หมายความว่าเดินไปทุกคนแกที่ ไม่ถึงว่าผมทุกคนคุณนุ้ยก็ไปกัน ก็สองห้องพอคุณกับคุณนุ้ยห้องหนึ่งผมฉันกับแกห้องหนึ่ง ไอ้นั้นแกถือว่าไม่ปลอดภัย แกถือว่าเดินทุกคนแกอยู่ห้องกลางเนี่ยผมทุกคนคุณนุ้ยอยู่ห้องข้างๆแกยังลงทุนซื้อตะวันกว่าๆคนดอกกับ ทำไมล่ะคะใช่รู้แล้วสาบเลย แล้วเมื่อกี้แกไปไหน แกไปนคร ไปทำไม ไปเช่าเครื่องบินบินไปญี่ปุ่น แกอย่างแรกกับผมมาเต้งไปช่วยเลือกเครื่องบินด้วยนะ เอาที่ลำชับๆนะ ลำพุกๆไม่เอา เดี๋ยวบินบินโอก็หล่นลงในเลขี้เกียจว่ายน้ำ ที่ว่ายจากญี่ปุ่นมาประเทศไทยไกลนัก แกว่างั้นเหรอครับผม แล้วทำไมคุณไม่ไปช่วยเลือกเครื่องบินคะ ไปเลือกเรือกับผมผมไปถึงม่อมรังหมด ผมเลยไปไม่ได้ ขอโทษนะเมื่อก่อนฉันไม่รู้ เดี๋ยวนี้ฉันรู้ไปได้แล้ว ไปเรือแกไว้ได้แล้ว ก็ตามไปดิตามเรือผมไม่บาท ไม่มีเงินเหรอครับ เอาเงินนี้ไปก่อนห้าร้อยนะครับ ขอบคุณม่อมมาคุมลาก่อน เออเจ้าว่าใจเล่นกับผมกัน พูดว่าไงหนูนุ้ย ตบโรค ฉันจะพาเมียไปงานนิมนต์ที่ญี่ปุ่น หนูนุ้ยไปช่วยเลือกเครื่องบินด้วยนะ เพราะช่วงนี้เครื่องบินตายขนนะ ขนปีกเลื่อน มันบินไม่ใกล้ขึ้น มันขี้แย่อุด หนูนุ้ยไปช่วยเลือกนะ แล้วทำไมคุณไม่ไปช่วยเลือกอะ ไปเบื่อเบื่อเพราะมีไปเดี๋ยวม่อมรักหน่อย ตอนนั้นฉันไม่รู้ตอนนี้จะรู้ไปได้แล้วไปทำไรกับมาไม้สักบาทนึง เอาเงินนี้ไปก่อนสิบบาทกันไอ้สิบบาท สิบบาทเบื่อไปจังอู้นยังไม่ถึงดิ เดินไปมั่งขี่รถไปมั่งกับกับขอบใจเลย ผมได้ เป็นไปไม่ได้หรอก ที่เจ๊หนุ่ยบอกว่าพี่กันชิดรักเราเป็นไม่ได้ เรื่องนี้เราจะนิ่งนอนใจยังไม่ได้ต้องเรียนคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าแต่งแล้วผัวไม่นอนด้วย ตอนเจ้าเจ้าก็ปรึกษากับภรรยายอดรัก ตัวใครจักใครคนก็รู้ว่าเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ได้แต่งงานลูกจำเรียงยังได้เพียงใจไปอยู่ไกลยังไม่ได้คืนมา ดอกจัน ค่ะ ในเมืองโพสุนทรนี้ไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าพญาเดโชแล้ว ค่ะ พญาเดโชนี่ใหญ่กว่าเพื่อน ค่ะ แต่ว่าท่านผู้หญิงดอกจันเมียของท่านก็ กว้างขวางพอสมควรนะคะ เออ ถ้าว่าผัวใหญ่โตและเมียไม่กว้างขวางนี่อยู่กันไม่ได้ ในวงสังคมต่างๆต่างก็ยกย่องในชั้นพอสมควรถูกต้อง ทีนี้ถ้าพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของพญาเดโชก็พิสูจน์ได้จาก เจ้าฟ้าชายกันชิดองรัตยาต ก็ยังต้องเข้าสู่พิธีอภิเษกสมรสกับลูกเราจำเรียง โดยไม่มีทางปฏิเสธใดๆทั้งสิ้น เข้าใจไหม นี่ไม่เพราะบารมีของพี่เหรอฮะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เราแต่งงานจำเรียงไปเรียบร้อยแล้วยังแต่เพียงใจลูกคนเล็ก เพียงใจลูกสาวคนเล็กของเราขณะนี้กำลังไปศึกษาทำปริญญาโทอยู่ที่เทพพนมนคร ถ้าเพียงใจเขากลับมาวันไหนเราจะหาคู่ครองให้เขาไม่ให้ละอายพี่สาว ค่ะ สวัสดีค่ะท่านพ่อ สวัสดีลูกจำเรียง สวัสดีค่ะท่านแม่ สวัสดีลูกจำเรียงทำไมหน้าตาบ่นหมองอะลูก ทำไมหน้าตาลูกจะไม่บ่นหมองแล้วก็คุณแม่ก็คุณแม่โกหกลูกนี่คะ จำเรียงลูกอย่าพูดแบบนี้ที่ลูกไม่เข้าท่าเลยนะ ทำไมต้องมาว่าแม่โกหก ก็คนอื่นแม่ก็ไม่เคยโกหกใครแล้วทำไมแม่ต้องโกหกลูก ก็ทำไมแม่จะไม่โกหกแล้วคะคุณแม่ ก็แม่เคยบอกลูกว่าการแต่งงานนี้สร้างความสุขให้กับลูก สร้างความอิ่มเอมให้กับลูก แต่ที่ไหนได้ที่แท้ความแต่งงาน สร้างความเจ็บปวดให้กับลูก เจ็บมากเลยลูกจำเรียง ทั้งเจ็บทั้งแสบเจ้าค่ะ เออผู้หญิงก็จะพูดเรื่องผู้หญิงเดี๋ยวกูเรียกแต่ก่อนนะ จำเรียง ค่ะ แม่ไม่ไม่ได้โกหกลูกหรอกลูก ที่ลูกบอกว่าการแต่งงานสร้างความเจ็บปวดให้กับลูก แม่ยอมรับว่าจริงลูก คนหนุ่มคนสาวแต่งงานกันครั้งแรก ของมันไม่เคยดิลูก มันก็ต้องเจ็บปวดมั่งเป็นธรรมดา ที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายหนุ่มๆนะเขาไม่รู้หรอกลูก ว่าเมียเขาจะเจ็บปวดแค่ไหน ถึงบทจะเอาก็มาแล้วก็มักจะหักโหมมาด้วยกำลัง ทีนี้ผู้หญิงเราเนี่ยเจ็บปวดลูก เข้าใจไหมแต่ว่ามัน มันครั้งเดียวอะลูกเข้าใจไหมลูก ที่ต่อต่อไปไม่มีอะไรแล้ว ผู้ชายนะเวลาเมาอะ ลูกเราไม่เคยโดนรสชาติของคนเมาหรอกนะว่าจะหยาบคายสักแค่ไหน แม่น่ะโดนพ่อของลูกมาแล้ว เมานี่หยาบคาย แต่ว่าครั้งแรกเลยลูกแม่เบื่อ ครั้งต่อต่อไปยิ่งเมายิ่งมันจ้ะลูก